พี่น้องป้องปาย เออ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ที่หามานะ ผสมแล้ว น้ำย่านางหอมๆ ปลาร้าแซ่บๆ นี่ มีเห็ดด้วย มาเด้อจ้าเด้อ ใส่ผักคุณตูเหี่ยวๆ <laughs> ผักคุณตูเหี่ยวๆ มาจ้ามา หน่อไม้หามานะสดๆจากกอนะคะ นี่ อร่อยมาก แกงง่ายๆสไตล์เรานะคะ แกงง่ายๆสไตล์เราจ้า ปรุงรสตามใจชอบนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆจ้า